มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่ต้องการแสงเพื่อดำรงชีวิต เพราะถ้าไม่มีแสงเขาจะอยู่ได้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นจู่ๆนะ เขาเห็นแสงไฟที่บ้านข้างๆดับลง เขาจึงเริ่มจับเวลา และเมื่อถึงวินาทีที่ ห้าสิบเก้า แสงไฟกลับมาติดพอดีในนาทีสุดท้าย หลังจากนั้นเขาเปิดแล็ปท็อปและเล่นวิดีโอเดียวที่มีในโลกของเขา วิดีโอนั้นเล่าเกี่ยวกับตำนานที่ว่า ถ้าทุกคนได้รับแสงเพียงพอ พวกเขาจะเติบโตมีปีกและบินออกไปจากที่นี่ได้ ทันใดนั้นแสงไฟของบ้านข้างๆ ดับลงอีกครั้ง เขาเริ่มจับเวลาอีกครั้ง แต่เมื่อผ่านไปหนึ่งนาทีแสงไฟยังไม่กลับมาเขาเริ่มกังวล จึงหยิบโคมไฟสำรองและรีบไปตรวจสอบ เมื่อเขาเปิดประตูบ้านข้างๆ ก็พบว่าบ้านนั้นว่างเปล่า และโคมไฟสำรองทั้งหมดถูกขโมยไปจู่ๆ ไฟที่บ้านเขาก็ดับเช่นกัน เขารีบกลับบ้านและพบว่าหลอดไฟทั้งหมดของเขาก็ถูกขโมยไปเหมือนกัน ในขณะที่เขากำลังจะหมดพลังงาน แหล่งกำเนิดแสงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นนอกบ้าน เขาออกไปดูและพบว่าคนที่ขโมยหลอดไฟไปได้สร้าง ดวงอาทิตย์ยักษ์ขึ้นมาทุกคนเริ่มมีปีกงออกมา แต่หลังจากเพียงสิบวินาที ดวงอาทิตย์ยักษ์นั้นก็ดับลงเพราะหมดพลังงาน ถ้าคุณชอบกลางวันหรือกลางคืนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตาม